อ้าว กลับมาแล้วเหรอพลอย โถแม่คุณ พลอย เดี๋ยววันนี้พลอยนั่งเล่นอยู่ในนี้นะลูก ไม่ต้องออกมาทำอะไรหรอก เดี๋ยวป้าจะขึ้นไปเฝ้าเสด็จท่านสักหน่อย นี่เดี๋ยวปล่อยให้พลอยเนี่ยเขาร้องไห้จนนิ่งไปเองนะไม่ต้องเข้าไปปลอบ ถ้าเกิดว่าไม่เชื่อเราก็จะตีให้ร้องไห้ไปซะอีกคนเลย เพราะว่าความทุกข์ของเราถ้าเราปล่อยไว้และไม่เข้าไปแตะต้องอ่ะมันก็จะหายไปเองเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะคุณอา
สาย
มังคะ
นางแช่มมันไปแล้วหรือ
ออกไปสักพักนึงแล้วมังคะ
แล้วพลอยล่ะเป็นยังไงบ้าง
นอนร้องไห้อยู่ที่ห้องหม่อมฉันมังคะ
น่าเวทนาจริงๆยังเด็กอยู่แท้ๆนะ พ่อไปทางแม่ไปทางไม่รู้เวรกรรมอะไรของเด็ก สาย
มังคะ
ข้าสังหรณ์ใจยังไงก็ไม่รู้
เสด็จทรงสังหรณ์พระทัยเรื่องอะไรมังคะ
ก็จะเรื่องอะไรอีกล่ะ ก็เรื่องนางแช่มมันนะสิ
เสด็จทรงสังหรณ์ว่าอะไรมังคะ
ข้าสังหรณ์ว่า นางแช่มมันไปคราวเนี้ย มันจะไม่กลับมาอีก มันจะไปแล้วไปเลย หรือว่าถ้าจะกลับมา ก็คงจะกลับมาประเดี๋ยวประดาว แล้วมันก็จะหายหน้าไปเลย
ทำไมท่านทรงเห็นอย่างนั้นล่ะมังคะ
ข้าก็ไม่รู้ ข้ารู้สึกเหมือนตอนที่มันมาลาข้า จะไปออกเรือนกับเจ้าคุณพิพิธน่ะ สายจำได้ไหม ข้าขอร้องมันแล้วขอร้องมันอีกมันก็ไม่ฟังข้า มันยกเอาเหตุผลต้องร้อยต้องพันอย่างมาอ้างจนข้าใจอ่อน แล้วเป็นยังไงล่ะ สิบปีให้หลังน่ะมันก็ทะเลาะกับผัวมัน แล้วก็กลับมาเอาลูกมาทิ้งให้ข้าเลี้ยง แล้วก็มาลาข้ากลับไปทำมาหากินที่บ้านนอก ข้าขอเดานะสาย ว่ามันก็อีรอบเดียวกันนั่นแหละ ไม่รู้กรรมเวรอะไรของนางแช่มมัน ไม่รู้จักจบจากสิ้นสักที
พลอย ตื่นเถอะพลอย เสด็จนะท่านมีรับสั่งให้หาเนี่ยพลอย เดี๋ยวไปล้างหน้าล้างตาซะนะแล้วก็ขึ้นไปหาพร้อมกัน
ค่ะ
อ้าวพลอย มาแล้วหรือ มามามานั่งตรงนี้มา จะได้มาหัดทำผักทำผลไม้บ้าง อืม เอาขิงนี่มาปอกนะ มีดเนี่ยมันทื่อซะหน่อยนึง ระวังโดนมือล่ะ พลอย สวยไหม
สวยมั้งคะ
อืม ชิ้นไหนสวยเนี่ยนะ ก็เอามาวางบนนี้นะ ชอบชิ้นไหนก็หยิบชิ้นนั้นอืม ดูสิหยิบอันของข้าทุกชิ้นเลย
แหมก็เสด็จทรงได้งามจริงๆนะมังคะ หม่อมฉันนะหมูนี้หูตามันไม่ค่อยจะดีถ้าจะแก่ลงไปมังคะโอ้ยทำผักนี่หยาไปเป็นกอง
อุ้ยดัดจริต เด็กเมื่อวันซืนอ่อนกับข้าตั้งหลายปีทำอ้างว่าแก่ขี้เกียจละมากกว่าสิ พลอย คิดถึงแม่ไหม
คิดถึงมั้งคะ
นั่นน่ะสิ ข้าก็เห็นใจเจ้านะ แต่ว่าทำยังไงได้ล่ะ ในเมื่อแม่เจ้าต้องทำมาหากิน แต่ว่าฉะเชิงเทราน่ะมันก็ไม่ได้ไกลอะไรนักหนาเดี๋ยวก็มาหากันได้ พลอย อยู่กับข้าเถอะนะ ไม่เป็นไรหรอก แม่กับลูกน่ะจะไปไหนเสีย ไปแล้วเดี๋ยวก็กลับมาหากันอีก แล้วแม่เจ้าน่ะข้ารู้จักดีไปไหนได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็กลับมาเองนั่นแหละไม่เชื่อก็ลองดูไปสิ อืม น่าสงสารจริงๆ ตัวยังเล็กนัก สาย
มังคะ
ดูแลพลอยให้มันดีๆหน่อยนะ
มังคะ
พลอยอะต้องหมั่นขึ้นมาหาข้านะ ไม่ต้องกลัวอะไร อยากได้อะไรก็บอกข้า เป็นทุกข์เป็นร้อนอะไรก็บอกกันได้ ข้าไม่ว่า แล้วมีอะไรนะอย่ากลัวผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่นะเขาอยากให้เราได้ดี ถ้ามีอะไรแล้วปิดปิดบังบังผู้ใหญ่เนี่ยผู้ใหญ่เขาก็จะสั่งสอนไม่ถูก แล้วถ้าเกิดเผอิญมีเรื่องอะไรที่จะต้องช่วยเหลือกัน ก็ช่วยกันไม่ทันพอดี นี่ถ้าเกิดมีแม่เจ้าคอยดูแลอยู่ ข้าก็ไม่ห่วงอะไรเจ้านักหรอก แต่นี่แม่เจ้าก็ออกไปซะละ นางพวกเนี้ยเลี้ยงกันไม่รู้จักโตสักที พอโตจะใช้ได้สักหน่อย ก็ดันหายหน้ากันไปหมด แล้วก็มาทิ้งลูกเล็กๆให้ข้าเลี้ยงอีก
พลอย
สาย ไม่ต้องไปห้ามเขาหรอกให้เขาร้องไปเถอะ ข้าเห็นใจมัน ไฟฟืนที่ติดเนี่ยเขาดับกันด้วยน้ำ แต่ความทุกข์ในใจของคนเนี่ย มันต้องดับด้วยน้ำตาเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะ พลอย มานี่มานี่มานี่มามานั่งตรงนี้มานั่งกับข้ามา มาเร็วเข้าอืมเออ เออมานี่อืม เลิกร้องไห้ได้แล้วนะอืมนี่ ดูสินี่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 ดูนี่ดูในกระจกสินี่ สวยไหมฮะ ร้องไห้อย่างนี้นานๆน่ะนะเดี๋ยวก็ตาบวมแดงไปอีกหลายวันเลยรู้ไหม อืมดูสิสวยตายแล้วอืม ไม่เอาไม่ร้องแล้วนะไม่ร้องแล้วนะ เออ งั้น อืม มามามาข้าจะให้ดูอะไร เออเอานี่ละกันนะ นี่ ข้าให้เจ้า สำหรับจ้างให้เลิกร้องไห้ดีไหมอ่า นี่นะ อืมใส่เลย ยังไม่เลิกร้องอีกเหรอ นี่ถ้าเจ้าไม่เลิกร้องอะนะ เดี๋ยวนางพวกนี้นะก็จะดัดจริตบีบน้ำตาร้องไห้กันใหญ่เลย